ก็ตอนนี้เห็ดเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยอาจะเข้าป่าไปหาเห็ดเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้พาน้องๆมาเดินเล่นในป่าด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่เลยนะครับผมน้องภูผานะครับผม สวัสดีบอกว่า
สวัสดีครับ
เนี่ยน้องวุ้นข้างบนนะน้องวุ้นสวัสดีหน่อยน้องวุ้น
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับผมก็น้องน่ารักมากเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็น้องๆนะสบายดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาน้องๆเนี่ยเข้าป่าไปหาของป่ากันนะผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาเห็ดนะครับ ก็เห็ดเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ฝนเนี่ยเพิ่งเพิ่งตกไปนะแล้วแดดออกนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเย็นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยอ่าไปหาเห็ดกันเลยครับผม ไป
ตอนนี้พวกผมมาเจอใครก็ไม่รู้นะ เจอไหมพี่ ใส่เสื้อสีแดงๆนะ ใครก็ไม่รู้นะ ก็ มาดูดิ พี่เนี่ย ผู้พารู้จักปะ ไม่รู้จักเหรอ เป็นผู้หญิงนะพี่สิ เหมือนกับว่าอยู่กับลูกสองคนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพา พี เอฟ ซี นะครับไปหาเห็ดในป่านะท่านผู้ชมนะ ก็ตอนนี้เป็นฤดู เหมือนกับว่าเป็นหน้าเห็ดนะท่านผู้ชมนะ ก็ตอนนี้เห็ดเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเข้าป่าไปหาเห็ดเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้พาน้องๆมาเดินเล่นในป่าด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่เลยนะครับผมน้องภูผานะครับผม สวัสดีบอกว่า
สวัสดีครับ
เนี่ยน้องวุ้นข้างบนนะน้องวุ้นสวัสดีหน่อยน้องวุ้น
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับผมก็น้องน่ารักมากเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็น้องๆนะสบายดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาน้องๆเนี่ยเข้าป่าไปหาของป่ากันนะผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาเห็ดนะครับ ก็เห็ดเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ฝนเนี่ยเพิ่งเพิ่งตกไปนะแล้วแดดออกนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเย็นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาเห็ดกันเลยครับผม ไป ก็ก่อนจะไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องๆเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับผม ไป นี่นะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินมาในป่าแล้วนะเดินขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ผมเนี่ยจะพาน้องๆเนี่ยอ่า เดินหาดูเห็ดไปเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้เป็นฤดูเห็ดนะครับผมตอนนี้ เห็ดเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม แต่เราเดินไปเรื่อยๆฮะ ต้องใจเย็นๆนะฮะ หาเห็ด ถ้าเรารีบนะเราอาจจะเหยียบโดนมันนะ แล้วป่าที่ผมอยู่นี่ก็ไม่ค่อยไกลนะ จะอยู่ท้ายหมู่บ้านนะพี่ซีนะ นี่นะครับผม จะมีป่าช้าด้วยนะครับผมป่าช้านะจะอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ท้ายหมู่บ้านนะ หมู่บ้านเนี่ยอาจจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ตอนนี้ก็น้องๆเนี่ย เดินขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะผม ควะเลย ค่อยๆเดินนะ ดูเห็ดไปด้วยค่อยๆเดินไป เดี๋ยวเหยียบโดน ไป เฮ้ย มันเดินแล้วอะ ฮะ ใคร พี่เสียบ ตอนนี้พวกผมมาเจอใครก็ไม่รู้นะ เจอไหมพี่ ใส่เสื้อสีแดงๆนะ ผู้พายอยู่นี่นะวุ้นอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ พี่เสียผมเจอใครก็ไม่รู้นะ แล้วเหมือนกับว่ามีเด็กด้วยนะ ดูดิ เดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดูนะ เจอไหมพี่ ใครก็ไม่รู้นะ ก็ มาดูดิ พี่เนี่ยผู้พารู้จักปะ ไม่รู้จักเหรอ เป็นผู้หญิงนะพี่สิ เหมือนกับว่าอยู่กับลูกสองคนนะ เขาทำอะไรวะ เหมือนกับว่าแม่ลูกนะพี่ซีนะ
ดูดูดูเจ้าเด็กน้อยคนนั้นมองมาใหญ่เลยนะ ผู้ผ่า เออ เราดูดิ ตอนนี้เขาเนี่ยยังไม่รู้นะว่าเราเนี่ยอาอยู่ตรงนี้นะ เขายังเล่นกันอยู่เลยนะ ผู้ผ่าเบาๆ หน้าตาแม่คุ้นๆมากเลยนะท่านผู้ชม หน้าตาแม่น้องนะ พี่สีช่วยดูหน่อยนะ ใช่แม่น้องวุ้นไหม มันนานมากแล้วนะผมว่าไม่น่าจะใช่แม่น้องวุ้นนะ นี่ผมก็เดินมาเจอก็เพิ่งไม่ไกลนะพี่ซีนะ อยู่ไม่ไกลจากที่เก่าของเขาสักเท่าไหร่นะผม ไม่รู้ว่าใช่แม่น้องวุ้นหรือเปล่าครับพี่ซี ดูว่า เป็นผู้หญิงนะ ใส่เสื้อสีแดงนะ แล้วก็เด็กหนึ่งคนนะผมนั่นนะ เด็กผู้หญิงด้วยนะ ดูว่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินไปดูใกล้ๆนะ น้องวุ้น ใช่แม่หนูไหมลูก น้องวุ้นบอกไม่รู้นะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเดินไปดูใกล้ๆกันนะพี่สิ ผู้ผ่าไป เดินไปข้างหน้าหน่อย ไปพูดไปเดินไปข้างหน้า เฮ้ยพี่สิดูดิ เฮ้ย เหมือนแม่น้องวุ้นมากเลยนะ น้องวุ้นแม่หนูใช่ไหมลูกนั่นน่ะ ใช่แม่หนูไหม ดูวะพี่สิ ผมว่า น่าจะเป็นไอ้นี่นะ แม่น้องวุ้นนะท่านผู้ชม หน้าเหมือนแม่น้องวุ้นมากเลยนะแล้วก็เด็กหนึ่งคนนะ ดูดิ กันมา พี่ซีดูดิ ใช่ไหม ไปนึงไปนึงไปนึง เหมือนแม่น้องวุ้นมากเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปคุยกับเขาดูใกล้ๆนะ ไปไหนนะ คือผมแปลกใจอยู่นะท่านผู้ชมนะ ผมคิดว่าเขาเนี่ยอ่าไม่อยู่แล้วนะครับ ดูดิ เนี่ยพี่สิ พี่ซีครับดูดิใช่แม่น้องวุ้นไหมสามแม่ลูกตัวก่อนนะพี่ซีนะ จำได้ไหมย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะ นี่เราจะมีเจ้าตัวเล็กด้วยนะพี่ซีนะ ดูครับผม วนมาหาพี่ปอดินะ มานี่มา หนูไม่ไปดูเหรอหนูจำไม่ได้เหรอ หนูจำไม่ได้เหรอลูก พี เอฟ ซี ครับ สติหานะ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าน้องวุ้นเนี่ยจำแม่เขาเองไม่ได้แล้วนะ มันนานมากแล้วนะครับผม แล้วดูดิเขามาอยู่แบบไม่มีอะไรเลยนะดูดิ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปคุยเขาดูนะว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนมาจากที่ไหนนะ อยู่ยังไงเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าผมได้ยินเสียงอา เหมือนกับว่ามีคนมาตัดไม้แถวๆป่านะพี่ซีนะ ไม่รู้แถวไหนนะจะอยู่แถวๆ ป่าช้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ซีนะ เพราะว่าป่าช้าเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนู่นนะท้ายหมู่บ้านนะพี่ซี โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเข้าไปคุยเขาก่อนนะ ไปเดี๋ยวไปหนึ่งพี่ลองเข้าไปคุยเขาก่อน อ่ะเนาะ เออในให้อูพี่พะเยอะ ฮะ ในอูพะเย พี่ซีครับผมถามพี่เขาไปว่าเขามาอยู่ตรงเนี้ยนานยังเขาบอกว่านานแล้วนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะมาเดินเล่นแถวๆนี้แล้วแล้วเขาพาลูกเขามานั่งเล่นนะ ไอ้นี่แฮจูเนอร์พูชิโนเกลกวพี่ นี่นะดูฮะเจ้าตัวเล็กนี่นะ เขาบอกว่าเขาพา ลูกเขาเนี่ยมานั่งเล่นแถวๆนี้นะพี่พี่ เดี๋ยวฮะ แถวนี้เลยนะ ดอนเนเวน นตาอุโลมิโอพล่ะ
โอเค
เขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้แหละนะพี่พี่นะ นี่นะเจ้าตัวเล็กนี่นะ ดูครับผม น้องน่ารักมากเลยนะท่านผู้ชมนะ น้องเนี่ยสะอาดมากเลยนะโอ้ยยุงกัด อันนี้เขาบอกว่าเขาพาลูกเขามานั่งเล่นแถวๆนี้นะ
โอ้อากาศเนี่ยเย็นมากเลยนะผม โอ้ ปาฏิหาริย์มากเลยนะครับผม เดินมาหาเห็ดแล้วดันมาเจอ ครอบครัวสามแม่ลูกนะ นี่นะเขาเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะทุกผู้ชมนะเขาเนี่ยมาอยู่อ่าแถวๆท้ายหมู่บ้านนะ ดูว่า แถวบริเวณนี้นะป่าช้าเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนู้นนะครับผม นี่นะผมมากับภูผานะผม ปาฏิหาริย์มากๆผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจออาเขานะผม ผมคิดว่าเขาเนี่ยไม่อยู่แล้วนะจริงๆ
แม่
นี่นะ เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่ซี เหมือนมีคนมาแถวๆนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ หรือว่าเป็นพวกตัดไม้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าแถวๆข้างล่างนู้นนะมันเป็นป่าช้านะ เขามาทำอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เมื่อไรผู้ป่า ฮะ
กันนะ
ในที่เต็มละ ผู้ผ่าเจออะไรก็ไม่รู้นะพี่ซีแถวๆข้างล่างตรงนู้นนะ
กันนะ นี่
ฮะ เฮ้ย ใครวะ เจอไหมพี่ หน้าดำเมี่ยงเลยนะ ปิดหน้าปิดตาหมดเลยนะชุดก็ดำ ใครวะ เป็นพวกตัดไม้หรือเปล่าครับพี่ซี เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะเดินมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอดูกันนะครับ เบาๆนะ ซอดูดีวะ เหมือนกับว่ามีชาวบ้านมานะไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่านะ ไปไหนแล้ววะ เหมือนว่ามีคนมาตัดไม้นะไม่รู้ว่าพวกเดียวกันหรือเปล่านะพี่ซีดูดิ
นี่เหรอ
เห็นอยู่คนเดียวนะเดินมาคนเดียวนะ
นี่เหรอ
เฮ้ย ผู้พา ซอดูดิวะวะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะเดินมาฝั่งนี้นะ เหมือนกับเขาถือเหล็กมาด้วยนะ
เนี่ย
แต่ว่าพี่ซีมันเหมือนกับว่ามันแอบอยู่หลังไม้นะ เป็นใครวะ ผู้พาซอดูดิวะ นะวะ
ดูพี่สิเดินมาเหมือนเขาเดินมาย่องมาที่เราเรื่อยๆเลยนะ แต่ผมจะเอามีดออกมาป้องกันตัวมาหนึ่งนะพี่สิ เดี๋ยวดูก่อนนะ เหมือนกับว่ามันย่องเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมครับพี่ซี เป็นใครก็ไม่รู้นั่นอันนั้นให้ให้ให้อู้ชนแล้วเดินลูกขี้ เดินเลยกลัวชนนะพัว เป็นใครก็ไม่รู้นะพี่ซีนะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยเดินเข้ามาแล้วเหมือนจะทำร้ายเราด้วยนะดูดิ อันนั้นเลยเลยชนแล้วเดินเลยเดินเลยขี้จ้ะ ไปนู้นไปไปกับพี่เขาก่อนไปไป ผู้พาไปเดินไปก่อนไป เนี่ยพี่ซีเดี๋ยวผมนะให้เขาเนี่ยอ่าถอยออกไปก่อนนะพี่ซีนะ เฮ้ย มีอะไรมีอะไร หืม เฮ้ย มีอะไรค่อยคุยกันครับ เป็นใครครับพี่ เป็นใครครับ มาทำอะไรพี่ ไม่รู้ว่าใช่คนตัดไม้หรือเปล่าพี่สิ มาคนเดียวนะดูดิ พี่เป็นใครครับมาทำอะไร เฮ้ยมาได้ไงวะ โจรหรือเปล่า ปิดหน้าด้วยนะดูดิ พี่เป็นใครครับ มาทำอะไร ในแก้มได้แล้ว โหดูไม้มันดิ อุ้ย อือ อย่านะมึงอย่านะมึง ไป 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 ดูพี่สิ มันย่องดูผมอยู่นะดูดิ ไปเลยไปเลย ไป ใครเหรอ ไป ไปไม่ต้องมาอยู่แถวนี้ไป เฮ้ยเฮ้ย ดูดิ ไปไม่ต้องมาอยู่แถวนี้ เฮ้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น มีอะไรค่อยๆคุยกันครับ เฮ้ยพี่พี่มันแอบมองนะ มีอะไรค่อยๆคุยกันครับพี่ ผมมาดีนะพี่ เฮ้ย โห หุ้ย เฮ้ย มีอะไรค่อยคุยกันพี่ ดูดิ พี่มาทำอะไรครับ ดูดิดูดิ ใจเย็นพี่ใจเย็นเย็น มีอะไรค่อยคุยกัน ผมมาดีพี่ เฮ้ย เอาหินเฟี้ยงใส่ผมไหมครับพี่ซี มีอะไรค่อยๆคุยกันครับพี่ผมมาดีแล้วพี่มาทำอะไรแถวนี้ครับ พี่เป็นใคร มาทำอะไร เป็นผู้ชายนะพี่ซี หาเฮ้ย มันไปไหนแล้ววะไป ไปไป ไป ไปเลยไม่ต้องอยู่แถวนี้ไป ไป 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 ไม่ต้องอยู่แถวนี้ไป ไปแล้วพี่สิ ดูดิ ไปนู้นแล้วนะ ไปเลยไปเลย ไปเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปดูอา สามแม่ลูกที่ผมให้กลับไปดีกว่านะ ทีนี้เขากลับไปฝั่งนู้นแล้วนะ ไปพี่ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเดินไปฝั่งไหนนะเดี๋ยวผมตามหาแป๊บหนึ่งนะ โจร ตะกี้นี่มันก็ได้ไปแล้วนะพี่จีนะ ตอนนี้ผมขอตามหา สามแม่ลูกนะแล้วก็น้องภูผาด้วยนะ น้องไม่รู้ว่าน้องภูผาเนี่ยพาเขาไปไหนนะ เดี๋ยวผมขอตามหาก่อนนะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงอาแถวๆบริเวณข้างล่างนะ ไปไปสิ เขาเนี่ยอยู่ข้างล่างนะพี่ซี ดูนะ ไปครับ นี่นะพี่ซีก็ตอนนี้ผมเนี่ยอ่ะเดินลงมาเจอ สามแม่ลูกแล้วนะพี่ซีนะนี่นะ น้องภูผาก็อยู่ด้วยนะอยู่ครบหมดเลยนะ น้องวุ้นก็อยู่นะดูว่าผม นี่นะ ตอนนี้เราเนี่ยได้แอบอ่าหนีโจรป่ามาจากข้างบนแล้วนะตอนนี้เราก็อยู่ข้างล่างนะพี่ซี นี่นะ ก็ผมเนี่ยอาจจะคุยกับแม่น้องนะว่าให้น้องเนี่ยอ่าว่าให้เขาเนี่ยอ่าไปอยู่ที่บ้านผมก่อนหนึ่งวันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้น้องวุ้นเนี่ยจำแม่เขาไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวให้น้องวุ้นไป อ่าเดี๋ยวให้แม่น้องวุ้นเนี่ยไปอยู่กับน้องวุ้นก่อนหนึ่งวันนะพี่ซีนะ
เอาคุยแล้วแหละ
นี่นะ เดี๋ยวผมจะพาเขาเนี่ยกลับไปอยู่บ้านก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ในป่าตอนนี้มันอันตรายนะท่านผู้ชมนะ ผมก็บังเอิญมากเลยนะเข้าไปหาเห็ดในป่าก็ ดันไปเจอเขาพอดีเลยนะผมเนี่ยไม่คิดเลยนะว่าจะเจอเขานะพี่ซีนะ นี่นะผมไม่คิดว่าเขาเนี่ยยังอยู่นะ ดูว่า เดี๋ยวผมจะพาเขาเนี่ยกลับไปที่บ้านผมก่อนนะครับผม จะพาเขาเนี่ยไปกินข้าวไปหาอะไร ไปหาของกินที่แถวบ้านผมนะเพราะเหมือนกับว่าผมว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนะพี่ซีนะ ผมว่าเขาน่าจะหิวนะ ตอนนี้ก็เราก็หนีโจรป่ามานะ โอเคครับเดี๋ยวผมนะอ่า พาน้าเขากลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวลองไปคุยกันนะน้าเขาดูกันนะครับอ๋อเนาะนี่กินเยอะเลยกะเดี๋ยว นี่มีเดี๋ยวกินทอดอะไรกี่ทอด มา เนี่ยพี่ซี ก็ผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยวผมจะพาเขาเนี่ยกลับไปที่บ้านนะเขาก็บอกโอเคนะ ไปครับผมเลยเดี๋ยวผมเลยไปผู้พาไป เลยไปครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันข้างล่างครับผม ไป ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาสามแม่ลูกลงมาถึงข้างล่างแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะครับก็ผม โชคดีมากเลยนะไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะไปหาเห็ดแล้วก็ไปเจอสามแม่ลูกนะครับผมไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะยังอยู่นะท่านผู้ชมนะ ก็นี่นะครับผมปาฏิหาริย์มากเลยนะครับก็โอเคครับผมถ้าใดที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องผู้ผ่านเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเขาเนี่ยไปที่บ้านผมก่อนนะครับ ก็จะพาเขาเนี่ยไปหาข้าวกินนะครับผมเขาผมดูทรงแล้วเขาเนี่ยน่าจะหิวข้าวมากเลยนะท่านผู้ชมนะก็โอเคครับผมท่านใดชอบคลิปนี้ก็ ขอ ทุนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องๆเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปวันนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมนะ สวัสดีครับวุ้น
สวัสดีค่ะ